กับครอบครัวหมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัย พี่ๆน้องๆ ซึ่งมาให้กำลังใจมื้อนี้ยายนกน้อยอุไรพรค่ะ ในนามหมอลำเสียงอีสานและกะซ้ำว่าแม่ผู้หนึ่งในวงการ ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนเด้อขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคน ขอบคุณครอบครัวของบอยศิริชัยย้อนว่าพี่น้องสุคนคือครอบครัวของเฮาค่ะกำลังใจมือนี้ล้นหลามกราบลงกลางใจของพี่น้องสุผู้สุคน ขอบพระคุณเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองสุคนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับสวดๆอีกครั้งหนึ่งครับ เป็นกำลังใจให้คุณแม่นกน้อย อุไรพรนะครับ ขอบพระคุณหลาย ๆ ครับลำดับต่อไปครับ เรียนเชิญนายห้างทวีชัย จริยะเอี่ยมอุดมครับนายห้างบริษัทท็อปไลน์มิวสิกครับได้กล่าวแสดงความรู้สึก แล้วก็ให้กำลังใจทีมงานหมอลำใจเกินร้อย เรียนเชิญครับ
ครับก็ ขอสวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ FC ของบอยศิริชัยและแอนอรดีนะครับ พร้อมทั้งวงหมอลำใจเกินร้อยนะครับ ผมในนามของบริษัทท็อปไลน์ไดมอนด์นะครับ ก็ ขอแสดงความยินดี กับความสำเร็จของ บอยและแอนนะครับ ที่สร้างทีมงานอย่างมีคุณภาพมาตลอด 9 ปีเต็มนะครับ วันนี้ถือว่าเป็นวันสุดท้ายของปีที่ 9 ของฤดูกาลนี้นะครับ ยังไงก็ฝากขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนที่ให้กำลังแรงใจให้กับบอยกับแอนเสมอมานะครับ ยังไง ผลงานเพลงปีต่อๆไปเพลงปีที่ 10 นี้ ก็อย่าลืม สนับสนุนให้มากกว่านี้นะครับ บอกเพื่อนบอกพ่อแม่พี่น้อง บอกว่ายังไงก็แล้วแต่อย่าลืมบอยศิริชัยและแอนอรดี หมอลำใจเกินร้อยนะครับ และสำหรับผลงานเพลงของบอยของแอนและทีมงานของใจเกินร้อยนั้น ทางท็อปไลน์ก็พยายามสร้างสรรค์ สิ่งที่ดีๆ ให้กับ FC ทุกๆ คนได้ ชื่นชมและรับฟังกันนะครับ ยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยแล้วกัน แล้วก็ ศิลปินจากท็อปไลน์ไดมอนด์ด้วยนะครับ ก็มีจำนวนหลาย ๆ ท่านนะครับ แล้วก็จริง ๆ แล้ววันนี้ผมมีเพื่อนมาอีกคนหนึ่งนะครับ คุณสมชายเจ้าของผับ 69 มหาสารคามนะครับ ยังไง ว่างๆ เปลี่ยนบรรยากาศ ไปดื่มกิน เต้นกันให้สนุกกับศิลปินชื่อดังที่มาโชว์เป็นประจำที่ผับ 69 นะครับ หน้ามอ มหาสารคามนะครับ ขอบคุณมากครับ
ครับสวดๆอีกทีหนึ่งครับ ขอบคุณท่านในห้างทวีชัย จริยะเอี่ยมอุดมเป็นอย่างสูงครับได้มากล่าวทุกงานครับงานเปิดงานปิดด้วยนะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับลำดับต่อไปครับ นายอำเภอว่าผมสิเปิดเป็นภาษาอีสานเด้ จั่งเข้ากับบรรยากาศนะครับ บ่เสียเวลาครับ ลำดับนี้เรียนเชิญท่านนายอำเภอกันทรวิชัยครับ ท่านสมพร ควรคำคง ประธานในงานครับ ได้กล่าวเปิดงานนะครับ หลังจากกล่าวเปิดงาน ให้กำลังใจทีมงานหมอลำใจเกินร้อยนะครับ เรียนเชิญนายอำเภอร้องเพลง เป็นกำลังใจให้ทีมงานครับ ชื่อเพลงห่มสะแบงแทงใจ หลังจากกล่าวเปิดงาน เรียนเชิญครับ
ครับ ขอสวัสดีไปยังน้องบอยศิริชัยนะครับ น้องแอนอรดี ทีมงานหมอลำใจเกินร้อย เรียนท่านผู้กำกับ สภ.เขลาใหญ่นะครับ ท่านปลัดอำเภอ ทีมงานฝ่ายบริหารของเทศบาลตำบลขามเรียงนะครับ ทีมงานฝ่ายปกครอง แฟนคลับของหมอลำใจเกินร้อย ที่เคารพรักทุกท่าน กับผมนะครับ นายอำเภอกันทรวิชัยนะครับ ก็รู้จักกับน้องบอยศิริชัยมาตั้งแต่บอยศิริชัยเปิดวงครั้งแรกนะครับ ตั้งแต่เป็นวงขนาดกลาง ยกระดับมาเป็นหมอลำเรื่องต่อกลอนแนวหน้าของประเทศในปัจจุบันนะครับ ก็ต้องขอชื่นชมในความพยายามนะครับ ในเรื่องของการพัฒนาศักยภาพของหมอลำใจเกินร้อย โดยเฉพาะในช่วงโควิด-19 กับผมเองก็อยู่ในเหตุการณ์ ซึ่งถือว่าเป็นวิกฤตของหมอลำในทุกวงนะครับ หมอลำใจเกินร้อยฝ่าฟันวิกฤต จนสร้างตนเองขึ้นมาเป็นหมอลำที่มีศักยภาพสูงในระดับหัวแถวของหมอลำในปัจจุบัน ก็ขอชื่นชม ซึ่งปัจจุบันนะครับ หมอลำใจเกินร้อยถือเป็นซอฟต์พาวเวอร์นะครับ เป็นหมอลำที่มีชื่อเสียงในเรื่องของการแสดง มีชื่อเสียงในเรื่องของการพัฒนาเศรษฐกิจของจังหวัดมหาสารคามและก็ภาคอีสานนะครับ ในโอกาสที่มื้อนี้นะครับ กับผมเองได้มาร่วมในการปิดฤดูกาลของหมอลำใจเกินร้อย รวมถึงน้องบอยศิริชัย น้องแอนอรดี ก็ขอเป็นแรงใจให้มีการพัฒนาขึ้นไปกว่าเก่านะครับ ให้มีชื่อเสียงโด่งดังไปกว่านี้ในอนาคตนะครับ กับผมขอเป็นกำลังใจและก็ขอเปิดการแสดงไว้ ณ โอกาสนี้ครับ สวัสดีครับ
เสียงปรบมือขอบคุณท่านนายอำเภอครับ สั้นๆ แต่ได้ใจความนะครับ สวดๆ อีกครั้งหนึ่งครับ เสียงค่อยโพดครับพี่น้องนะครับ เปิดอย่างเป็นทางการนะครับ เอาอาจารย์นักดนตรีพร้อมนะครับ
ให้ร้องอีหลีติ
ร้องตั๋วครับ นายอำเภอบอกผมละแม่ว่าสิร้องนะครับ
ตายร้องก็สิร้อง
<laughs> เอาเดี๋ยวทุกท่านอยู่ก่อนนะครับ เป็นกำลังใจนะครับ เป็นกำลังใจให้ท่านนายอำเภอนะครับ
คือเหลื่อมตาแท้เลย ผลงานที่สร้างชื่อเสียงให้น้องบอยศิริชัยนะครับ ในต้นสะแบงพระขังโปงแรงดังวอนวอ ใจหำฮี หำฮอนคิดถึงบังอ่อนตอนอยู่เคียงไกล เขาจากไปแล้วจากอีสานบ้านไกลไปอยู่เมืองศรีวิไลเยอรมนีหลายปีบ่มา เจ้าคงบ่จำผู้บ่าวตัวดำคนเดิมป่านนี้เจ้าคงลืมเวลาผ่านไปมันไม่มีค่า สะแบงต้นเก่าที่เราเคยนัดนั่งพบสบตาเดี๋ยวนี้เหี่ยวแห้งโรยลาสะแบงคงรู้ อายเศร้า สำใด เอาสวัสดีน้องบอย
คนขายสัญญาใจใบกาปายกาปายสั่งมาเลยเจ้าลืมง่ายสั่งมาป่าปล่อยอายปล่อยอายให้ยืนเกออยู่ผู้เดียว
ทางเที่ยวแต่ก่อนเป็นขี้หินแห่งหอดยำแรงอายพายางเบิ่งสะแบงเป็นดอกบัวเน็บหมูหนองสุดถนอม บ่หอมแต่ว่ามันสีเข้ม
คือหัวใจแดงใจวายคือหัวใจบากอายสีแดงเข้มนั่นหักจริง เจ้ามาทิ้งมาลืมได้ง่าย เป็นตานายครับแท้นอคนเอาความผิดหวังจากเจ้าเจ็บเทื่อนี้เกือบเป็นตายพุ่นตัวน้อง เชิญดันครับ
นั่งเมื่อนั่งมองจักสีห้องใส่ไผ่ สุดท้ายก็ต้องทำใจ อวยพรชัยให้เจ้าสุขา
ต่อจากนี้ไปบ่เสือผู้ใดยานมีน้ำตาสิอยู่เฮ็ดไร เฮ็ดนาอยู่ตามประสา หนุ่มนา คนจน
ครับ ขอบคุณน้องชายสุดที่รักน่ารักที่สุดบอยศิริชัย น้องชายในอำเภอกันทรวิชัยเองครับ ขอบคุณครับ
พี่น้องปรบมือสวดๆ ให้กับนายอำเภอแน่ ด้วยความผูกพันนี่นับถือเอิ้นว่าเป็นพี่ชายคนหนึ่งนะฮะ แต่ก่อนท่านเป็นปลัดอยู่กันทรวิชัยตั้งแต่ 2559 ที่ผมตั้งวงเป็นของตัวเองนะครับ ท่านก็ซอยผลักดันในทุกๆ ทางที่จะต้องมีส่วนเกี่ยวข้อง โดยเฉพาะการอนุญาตในการเปิดทำการแสดงในแต่ละปีนะครับ จะต้องนะฮะไปฮอดทางอำเภอหรือว่าฝ่ายปกครองนะครับ บัดนี้ย้ายมาเป็นนายอำเภอกันทรวิชัยแล้วนะครับ พี่น้องครับ ต้นผ้าป่าที่อยู่หน้าเวที พี่น้องสามารถเสียบได้เด้อครับ พี่น้องนะฮะ ร่วมบุญร่วมกุศลสร้างพระอุโบสถ บ่ได้จัดงานผ้าป่า แต่ว่ารวบรวมปัจจัยนะฮะ พุ้นละ บุญหลายสายยาว คันอุโบสถห้อมใกล้สิแล้วยามใด อาจสิมีการจัดงาน โดยเฉพาะตอนนี้ วัดสว่างมงคลที่พวกเฮาสู้เพื่อที่จะให้วัดได้ขึ้นทะเบียนอย่างถูกต้องในทางกฎหมายนะ ตอนนี้ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ได้รับตราตั้งเป็นความภาคภูมิใจ แต่ว่ายังบ่ทันได้มีงานฉลอง เพราะว่าบ่ทันได้พร้อม ทั้งหมอลำ